อุ๊ย ลูกแม่ ช่างสง่างาม สมกับฐานะของแม่จริงๆเลย นี่ยีฟ้า กระเป๋าใบเนี้ยฉันเพิ่งถอยมาใหม่เองนะ ใบหนึ่งก็800,000เอง
อุ๊ย รุ่นใหม่ล่าสุด รุ่น Limited Edition ในเมืองไทยมีแค่10 ใบเท่านั้น ราคาก็แค่ล้านกว่าๆเองอะ
แหมยีฟ้า ที่จริงอ่ะ ฉันก็ กะว่าจะจองใบนี้อยู่เหมือนกันแหละแต่ว่าฉันแค่จองช้าไปนิดนึงอ่ะฉันก็เลยอด แต่ก็ไม่เป็นไร ไว้ฉันไปซื้อรุ่นใหม่กว่านี้ก็ได้
จะคอยดูนะ แล้วนี่เมื่อไหร่ยายดาวจะมาสักทีเนี่ย นัดทีไรมาสายตลอดเลย
แกก็ต้องเข้าใจยีดาวมันหน่อยนะ เพราะยีดาวมันไม่มีรถขับ มันก็ต้องนั่งรถเมล์มา ช้านิดช้าหน่อยจะเป็นไรไปอ่ะ
ขอโทษที่มาช้านะยายไฟนะ
ไม่เป็นไรหรอก พวกฉันเข้าใจ คนไม่มีรถขับแบบแกก็ต้องขึ้นรถเมล์มา มันก็ช้าแบบนี้แหละ
เออแล้วนี่พวกแกสั่งอะไรมากินกันหรือยังอะ
ยังอ่ะฉันก็เพิ่งมาถึงก่อนหน้าแกนี่แป๊บเดียวเอง
งั้นพวกเราสั่งอะไรมากินก่อนดีไหม
อืม ก็ดีเหมือนกัน
น้องคะ สั่งเครื่องดื่มหน่อยค่ะ
คุณลูกค้ารับอะไรดีครับ
ฉันเอาชาลิ้นจี่เพิ่มบุก brown sugar ค่ะ
ส่วนฉัน เอาเอสเปรสโซ่เย็น หวานน้อย 50% พอดีว่าช่วงนี้ ลดความอ้วนนะคะ
ฉันขอเป็นนมสดน้ำผึ้งปั่นละกัน
เครื่องดื่มรอสักครู่นะครับ
อุ๊ย นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วอ่ะ
โหนา นาฬิกาแกสวยมากเลยอะคงจะแพงน่าดูเลยเนาะ
ไม่เท่าไหร่หรอก เรือนหนึ่งก็ แค่2 ล้านกว่า
โห2 ล้านกว่าเลยเหรอ นาฬิกาอะไรเนี่ยทำไมมันแพงขนาดเนี้ย
โอ้ยคนโลโซอย่างแกไม่รู้จักหรอก เนี่ย นาฬิกาป่าเต๊ก
แหม ก็แค่นาฬิการุ่นธรรมดาธรรมดาทำเป็นโชว์ไปได้ แล้วที่บอกว่า2 ล้านกว่า ไปถึงล้านที่สองเหรอถึงเจออะ นี่ลองดูของฉันนี่ กำไลเพชรสั่งทำพิเศษมีวงเดียวในโลกเพชร28 กะรัตราคาก็แค่4 ล้านเองอะ
โหเฮฟ้า นี่ แกใส่กำไลเพชรราคา4 ล้านกว่าออกจากบ้านเลยเหรอ แกไม่กลัวหายไม่กลัวโจรปล้นบ้างเหรอ
จะกลัวทำไมล่ะหายก็แค่ซื้อใหม่ ที่บ้านฉันอะนะเงินแค่นี้อะจิบจิบ
แหมอีฟ้าทำมาเป็นอวดรวยนี่ แกคิดจะมาข่มฉันหรือยะ
ฉันจะข่มแกทำไม ฉันไม่จำเป็นต้องข่มแกหรอกเพราะถึงยังไงฐานะแกก็เทียบฉันไม่ได้อยู่ดี
ขอโทษนะครับคุณลูกค้า ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าขับรถอะไรกันมาครับ
ฉันขับ Lamborghini สีเหลืองรุ่นใหม่ล่าสุดมาจอดอยู่หน้าร้านค่ะ
ส่วนฉัน ก็ขับปอร์เช่พาราเมล่าสีเทา จอดอยู่หน้าร้านเหมือนกันค่ะ
อ๋อครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ พอดีมีตำรวจมาล็อกล้อมอเตอร์ไซค์ครับ
เอาเหรอ
ว้าย ขี่แค่มอเตอร์ไซค์
ขอโทษนะครับ จักรยานก็โดนเหมือนกันครับ
ยายฟ้า ยายนา ฉันยังไม่ได้แนะนำเลยอ่ะ นี่พี่โอ๊ต เป็นเจ้าของร้านนี้ แล้วก็เป็นแฟนฉันด้วย
ฮะ ร้านนี้เป็นร้านของแกเหรอ
ใช่ นี่ยายฟ้า ยายนา ตั้งใจฟังฉันให้ดีนะ ถึงพวกแกจะมีฐานะยังไง จะขี่รถอะไรมา จะร่ำรวยหรือยากจนอ่ะ พวกแกก็คือเพื่อนฉัน เพื่อนกันอ่ะ ต้องจริงใจต่อกัน แล้วก็เลิกได้ก็เลิกซะนะ นิสัยขี้โม้ขี้อวด ไปคุยโม้ใส่คนอื่นเขาเนี่ย อายคนอื่นเขาเปล่าๆ ไป ไปนั่งข้างในกันต่อดีกว่า สั่งเครื่องดื่มมายังไม่ทันได้กินเลยอ่ะ นานๆเจอกันที เดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงเอง ไปคุยกันต่อให้สนุกๆดีกว่า ไป ไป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 กินเครื่องดื่มกัน ฉันเลี้ยง
โอ้ย
อยากกินอะไรอะสั่งได้ไม่อั้นเลยนะ
จ้ะ
กินเต็มที่เลยนะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
แกไม่กดฉันแน่นะ
ไม่โกรธหรอก
แมงโม้จริงๆเลย เขาดูออกว่าปลอมตั้งแต่เสื้อผ้าที่ใส่ตั้งแต่กระเป๋าที่ถือมาแล้ว ไม่รู้จะโม้กันไปทำไม โม้ได้ก็ไม่มีอยู่ดี สองคนนี้โชคดีแล้วนะเนี่ย ที่เจอเพื่อนอย่างดาว คำว่าเพื่อน ไม่จำเป็นต้องรวยล้นฟ้า ไม่จำเป็นต้องมีใบปริญญา ไม่จำเป็นต้องหน้าตาดี แต่สิ่งที่เพื่อนต้องมี คือความจริงใจ
มึงเสร็จกูแน่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
คุณคะ คุณเจ็บตรงไหนไหมคะ
โอ๊ย เจ็บขาครับผมเจ็บขามากเลยครับโอ๊ย
คะ งั้นเดี๋ยวฉันโทรเรียกรถพยาบาลให้นะคะแป๊บนึงนะคะ
โอ๊ ยคุณครับโอ๊ยผมเจ็บขามากเลยเนี่ยโอ๊ยไม่ไหวแล้ว
งั้นเดี๋ยวฉันเรียกรถพยาบาลให้ดีกว่านะคะ
คุณดูขาผมก่อนผมเนี่ยเหมือนขาผมจะหักเลยเนี่ยโอ้
อ๋อ
ยโอ๊ย
คะ ฉันว่าเรียกรถพยาบาลดีกว่านะคะคุณจะได้ไม่ต้องเจ็บหนักนะคะ
โอ๊ย เฮ้ย แต่ เหมือนว่ามันจะไม่เจ็บแล้วนะครับ
ค่ะ
เนี่ย ผมยืนได้แล้วเนี่ย ไม่เป็นไรแล้วครับคุณ
แปลกจังเลยนะคะเมื่อกี้คุณยังร้องโอดโอยอยู่เลยอะ แต่ว่าดีแล้วค่ะที่คุณไม่เป็นไรมากงั้นขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
คุณตำรวจคะ ผู้หญิงคนนี้แหละค่ะที่ขโมยมือถือฉันไปจับมันเลยค่ะ
มีเรื่องอะไรกันเหรอคะขโมยมือถืออะไร
นั่นไงคะมือถือของฉัน
คุณจะบ้าเหรอ นี่มันโทรศัพท์มือถือของฉันคุณตำรวจคะถ้าคุณตำรวจไม่เชื่อเนี่ย นี่ค่ะ เฮ้ย
เห็นไหมคะว่ามือถือของฉันจริงๆ
คุณตำรวจคะไม่จริงนะคะเนี่ยโทรศัพท์มือถือของฉันฉันไม่ได้ขโมยของผู้หญิงคนนี้นะคะและฉันก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารูปของผู้หญิงคนนี้มาอยู่ในมือถือฉันได้ยังไง
คุณตำรวจคะหลักฐานชัดขนาดเนี้ยใครเชื่อมันก็โง่แล้วค่ะหรือคุณตำรวจเชื่อมัน
คุณครับใจเย็นก่อนนะครับ คุณครับ ส่งมือถือมาให้ผมเดี๋ยวผมพิสูจน์เองครับ
นี่ค่ะ
รหัสอะไรครับ
262535ค่ะ
26อะไร
25
2535นะครับ ไม่ถูกครับ คุณผู้หญิงลองบอกรหัสผมหน่อยครับ
970222ค่ะ
970222เปิดได้ครับ
เป็นไปได้ไงคะ
คุณครับ นี่มือถือของคุณครับ
ขอบคุณนะคะคุณตำรวจ จับมันเข้าคุกเลยค่ะ
คุณผู้หญิงครับ ผมขอเชิญตัวคุณไปโรงพักด้วยนะครับ ให้ความร่วมมือด้วยครับ เชิญครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณตำรวจที่ช่วยจับหัวขโมยให้
หาอะไรกินดีกว่า
หิว
อืม มีอะไรหรือเปล่าครับคุณตำรวจ
มีสิ ฉันก็ให้คุณตำรวจเนี่ยมาจับพวกแกสองคนไง
นี่แกโดนจับไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่ว่ามีพลเมืองดีเข้ามาช่วยฉันไว้
หมายความว่าไงอะ
คุณตำรวจครับ คือคุณตำรวจจับผิดคนแล้วครับ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาไม่ใช่ขโมยนะครับ
คุณคะ คุณรู้ใช่ไหมคะ ว่าฉันไม่ได้เป็นคนขโมยอ่ะ คุณช่วยฉันด้วยนะคะ
ได้ครับ นี่ครับคุณตำรวจ โอ้ยคุณโอ้ยคุณช่วยผมด้วย
คุณเจ็บมากไหมคะ
โอ้ยผมเจ็บที่ขาเนี่ยคุณ
คุณเจ็บตรงไหนไหมคะ
โอ้ยผมเจ็บที่ขาคุณโอ้ย
เออ
โอ้ยคุณผมเจ็บมากเลยอ่ะโอ้
งั้นเดี๋ยวฉันโทรเรียกรถพยาบาลให้นะคะคุณ
เฮ้ยคุณเดี๋ยวก่อนครับเนี่ยคุณดูขาผมก่อนมันขาผมจะหักเลยเนี่ยคุณ ผมไม่อยากขาหักคุณ
อ๋อ ค่ะเดี๋ยวฉันเรียกรถพยาบาลดีกว่านะคะ
คุณ ดูขาผมก่อนคุณเนี่ยมันจะหักหรือเปล่าเนี่ย คุณเนี่ย
คุณคะ
คุณดูกับผมก่อนผมไม่อยากขาหักคุณ
ใจเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันว่าฉันเรียกรถพยาบาลให้ดีกว่า คุณจะได้ไม่ต้องเจ็บหนักนะคะ
คุณ
คุณนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะคุณผมไม่อยากอยู่คนเดียวคุณ
คุณจะได้ไม่ต้องเจ็บหนักไปกว่านี้ค่ะนะคะ
โอ้ เฮ้ยคุณเนี่ยผมคุณดูตรงนี้ดิมันหักหรือเปล่าเนี่ย ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับ
เงียบทำไมล่ะ เมื่อตะกี้ยังเถียงฉันฉอดฉอดอยู่เลย
คุณครับ ผมขอโทษนะครับคุณ ผมผิดไปแล้วครับคุณยกโทษให้ผมได้ไหมครับ ผมไม่อยากโดนตำรวจจับอะครับ
นะคะคุณช่วยบอกคุณตำรวจได้ไหมว่าอย่าจับพวกเราเข้าคุก พวกเราสัญญาพวกเราจะไม่ทำแบบนี้อีกที่พวกเราทำไปพวกเราแค่ตกงานพวกเราไม่มีทางเลือกจริงๆค่ะ
ก็เลยเลือกวิธีมักง่าย คุณคะ คุณเห็นผู้หญิงคนนั้นไหมคะ เขาขาพิการข้างหนึ่ง แต่เขาก็ไม่เคยแบมือขอใครกิน หรือว่าไปขโมยของคนอื่น แล้วคุณเห็นผู้ชายตาบอดคนนั้นไหมคะ เขาตาบอดทั้งสองข้าง แต่ว่าเขาก็ไม่เคยย่อท้อต่อชีวิต
รองเท้าครับพี่ รองเท้ามือสองครับ
ดูคุณสองคนสิ มีครบ32แต่เลือกที่จะเป็นขโมย แบบเนี้ยพวกคุณสองคนเนี่ยไม่ละอายแก่ใจบ้างเหรอคะ
ตอนนี้ผมละอายใจแล้วครับ ผมขอโทษนะครับคุณ ต่อไปผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วต่อไปผมจะหางานทำแล้วครับ
ใช่ค่ะคุณ พวกเราสัญญาถ้าคุณปล่อยเราไปเราจะไปหางานทำแล้วไม่ทำแบบนี้อีก ถ้าคุณเห็นพวกเราทำแบบนี้อีกให้คุณตำรวจจับเราติดคุกตลอดชีวิตได้เลยค่ะ นี่ค่ะโทรศัพท์ของคุณ
รู้สึกผิด รู้ผิดชอบชั่วดี ก็ดีแล้วค่ะ คุณตำรวจคะ ฉันได้โทรศัพท์มือถือของฉันคืนแล้ว ฉันไม่เอาเรื่องพวกเขาสองคนแล้วค่ะ คนเราเนี่ยทำผิดพลาดกันได้ แต่ว่าถ้ารู้จักกลับตัวกลับใจเนี่ย ฉันก็ให้โอกาสพวกเขาค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้โอกาสพวกผมอะ
ขอบคุณจริงๆนะคะ
ฉันให้โอกาสพวกคุณ ไม่เท่ากับที่พวกคุณให้โอกาสตัวเองหรอกนะคะ จริงๆแล้วพวกคุณสองคนเนี่ยก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร แค่เลือกทางผิดแค่นั้นเอง ยังไงขอให้พวกคุณสองคนหางานได้ไวๆนะคะ
ครับ
คุณผู้หญิงครับ ถึงคุณจะไม่เอาเรื่องพวกเขาสองคนเนี่ย แต่คดีลักขโมยเนี่ยมันเป็นคดีอาญานะครับ ยอมความไม่ได้ ยังไงเนี่ย พวกเขาทั้งสองคนก็ต้องไปรับโทษครับ เชิญพวกคุณสองคนไปที่สน.ด้วยครับ ให้ความร่วมมือด้วยนะครับ
ครับ
หญิงที่ไหนทำอะไรนะ ฮัลโหลค่ะคุณไทย นี่ไอ้หน้าด้านโทรมาทำไมฮะไม่มียางอายหรือไงรู้ว่าเขามีเมียอยู่แล้วยังโทรมาอีกต่อไปไม่ต้องมาโทรหาผัวฉันอีกนะ เตือนแค่นี้
หนูนะ เมื่อวานมีคนโทรมาคุณรับสายแล้วทำไมไม่บอกผม แถมยังไปด่าเขาอีกคุณรู้ไหมนั่นคือคุณนาลูกค้ารายใหญ่ของผม กว่าผมจะดีลงานกับเขาได้เนี่ยมันยากแค่ไหนคุณรู้หรือเปล่าแต่คุณกลับทำมันพังอ่ะ
เนี่ยคุณ จะมาโทษฉันแบบนี้ไม่ได้นะฉันจะไปรู้ได้ไงอ่ะคนไหนลูกค้าคุณคนไหนผู้หญิงของคุณอ่ะ
ผู้หญิงอะไรของคุณ นี่คุณระแวงผมมากเกินไปแล้วนะ
เพราะคุณไม่ใช่เหรอไทย ที่ทำตัวให้ฉันไม่ไว้ใจคุณเองอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ก็บิวเพื่อนคุณไง
บิวเพื่อนฉัน แต่ไปกดไลค์ให้ทุกรูปเนี่ยนะ เพื่อนฉันก็ไม่เว้นเลยเนาะนี่คุณกะจะเอาผู้หญิงทุกคนเลยเหรอ
นี่หนูนะ หึงอะไรไม่เข้าเรื่องเนี่ย รำคาญว่ะ
ไม่อยากให้ฉันรู้นะว่ามีคนอื่น มานี่เลยหน้าด้านหน้าด้านหน้าด้าน
หนูนะ นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ย
คุณไทยคะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
มานี่นะนี่
หนูนะ เลิกทำตัวเป็นหมาบ้าได้แล้วนี่ลูกค้าของผม
นี่คุณเข้าข้างมันเหรอคะนี่
ใช่ เพราะเขามีส่วนสำคัญกับบริษัทผมมาก ถ้าไม่มีเขาเนี่ย บริษัทของผมก็ไม่ได้เติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ คุณลูกปลาครับเป็นอะไรมากไหมครับ
คุณไทยคะ โปรเจกต์ที่เราคุยกันไว้ ฉันขอยกเลิกทั้งหมดนะคะ ส่วนภรรยาของคุณ ฉันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
เออแน่จริงมึงก็กลับมาดิวะเดินหนีทำไม
นี่หนูนะพอแล้ว
นี่คุณจะไปแคร์มันทำไมแค่ลูกค้าแค่คนเดียว ลูกค้าเนี่ยฉันหาให้ก็ได้จะไปง้อทำไมฮะ
ถ้าไม่รู้เรื่องอะไร ไม่ต้องมายุ่งได้ไหม
นี่ คุณจะไปไหน มาคุยกันก่อนเลยนะ นี่คุณกล้าเดินหนีฉันแบบนี้เหรอคะ คุณอย่าลืมสิไทย ที่คุณได้ดีจนถึงทุกวันนี้ ไม่ใช่เพราะฉันเหรอ ถ้าไม่มีฉันเนี่ยชีวิตของคุณคงไม่ได้ดีจนถึงทุกวันนี้หรอกไทย ฉันคุยกับคุณอยู่นะไทย
เราหย่ากันเถอะ
นี่ คุณจะหย่ากับฉันเหรอ
ใช่ คุณได้ยินไม่ผิดหรอก คุณไม่ต้องห่วงเลย เรื่องบริษัทเนี่ย ผมจะไม่ยุ่งเลย พรุ่งนี้เจอกันที่อำเภอนะ
ฉันไม่หย่า ฉันไม่มีทางยอมหย่าแน่หรอกนะไทย คุณเป็นของฉัน ถ้าฉันให้คุณอยู่ คุณก็ต้องอยู่ คุณไม่มีสิทธิ์ไปไหนทั้งนั้น
นี่หนูนะ ผมเป็นคนนะ ไม่ใช่สิ่งของ ที่คุณทำ เขาไม่ได้เรียกว่าความรัก มันคือการเห็นแก่ตัว คุณไม่เคยรักผมเลยสักนิด ปล่อยผมไปซะ
ไทยไทยคุยกันรู้เรื่องกันไทยฉันบอกให้กลับมาไงไทย ไทย